ตอนนี้พ่อเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งพี่ปีนะคะ เรามารอลุ้นว่าเด็กน้อยจะออกมาหาพี่ไหม
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
ตื่นแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ ตอนนี้หนูตื่นแล้ว หนูเพิ่มพลังก่อน แบตเต็มแล้ว แต่ว่าต้องเติมน้ำมันก่อน น้ำมันยังไม่ได้จักเคิ่งเลย กำลังเพิ่มน้ำมันค่ะ น้ำมัน โอ้ย ที่นอน ตอนนี้พ่อเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งพี่ปีนะคะ เรามารอลุ้นว่าเด็กน้อยจะออกมาหาพี่ไหม นี่นะคะ ประตู จ่างป่างเลยบัดนี้ ออกมานี่กะจ๊ะแอ อะก๊อกก๊อกก๊อก อะก๊อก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  เร็วๆ ก๊อกเอาน้องมา อะก๊อกก๊อกก๊อก อะก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกน้องมา ก๊อกน้องมา เร็ว ก๊อกน้องมา มาเถอะแม่ ยืนหลับติ เขาเปิดประตูให้ออกคือบ่ออก โอ้ดะ กินหม่ำๆ อีกก่อนอิ่ม <laughs> ยืนพิจารณาซ่อมอยู่ เวลาเปิดบ่อยากออก เวลาปิดแล้วสิปีนออก มักปีนมักป่ายตั๊วนี่ เปิดให้ดีๆ บ่มัก บ่มักทางประตูติ สิมักเข้าทางหน้าต่าง มักปีน มาเด้อ มาเด้อ พี่ปีรออยู่เด้อ เอา กินนมอิ่มแล้ว โอ้ย บรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศเป็นใจ มื้อนี้บรรยากาศให้หนูสินอนต่อ อุ๊ย ป๊าด บ่ได้สนใจเลย เออ ดีตั๊วละเนาะ พอสิได้เฮ็ดอันนี้แล้ว พอสิได้เฮ็ดประตูแล้วพอดี เออ ป๊าด บรรยากาศดี หนูไม่สนใจค่ะ หนูจะนอน ใครก็อย่ามากวนหนู หนูหม่ำๆ เสร็จแล้ว หนูจะนอนต่อ โอ้ <laughs> คักเนาะ คักเนาะ เอ้ย หลับเลย เอ้ย เด็กน้อยเอ้ย สาเปิดประตูให้อย่างดีพุ้นอะ เปิดประตูต้อนรับอย่างดี บ่ยอมออกมาเลย คาตะง่วงอยู่ ทำประตูนะคะ ทำประตูฝั่งด้านพี่ปี ตอนนี้เปิดให้เด็กน้อยออก แต่เด็กน้อยไม่ยอมออก เด็กน้อยง่วงนอนอยู่ เด็กน้อยคาง่วงค่ะ บ่ได้สนใจหยัง บรรยากาศให้เนาะ พี่ปีก็นี่นะคะ ยืนรอน้องออกมาหา แต่น้องไม่ออกมา เออเนาะ พี่ปีเนาะ สาเปิดประตูต้อนรับอย่างดีเลย น้องบ่ยอมออกมาหาพี่เลย เดี๋ยวพี่เข้าไปหาเองก็ได้ มื้อนี้นอนนานแท้เนาะ วันนี้นอนนานมากเลย บรรยากาศดีด้วย เพื่อน ลุกมาแล้วนอนต่อ ลุกมาแล้วนอนต่อ ลุกวะ มื่นตาแล้วเมีย เร็วๆ เร็วๆ เปิดประตูให้เล่นละพุ่น เร็วๆ เร็วๆ เฮ้ย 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 ไปเลย พุ่นพ่อเฮ็ดหยังอยู่พุ่น ไปเร็วๆ ไปบ่ ว้าย บ่สนใจค่ะ หนูบ่สนใจค่ะ หนูสินอน แม่ก็ดี มื้อนี้บ่ปลุกลูก ก็เลยนอนได้นาน มาเร็ว มาเร็ว มาเด้อ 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 ไอ้เยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หลับแล้ว นอนเอาเนื้อเอาหนัง 2 เดือนเต็มแล้ว ว่าติ เด็กน้อย 2 เดือนแหม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลุกแล้ว ลุกแล้ว มา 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 มาเลยลูก มา ไปหาพ่อเร็ว แตวแววแววแวว มาหลอกล่อเอาเด็กน้อยออกไปข้างนอก แต่ไม่ยอมลุก มาเด้อ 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 ไปเที่ยวหาพี่ปีเร็ว ไปหาพี่ปีเร็ว ปะ ปะ ไปหาพี่ปีปะ ลุกขึ้น ลุก เออ ลุกขึ้นมา ปะ ไปหาพี่ปีบัดนี้พุ่น พุ่นพี่ปีรออยู่เด้อลูกเด้อ ไป ลุกขึ้นดีๆ นี่ เอ้ย เปลี่ยนทางใหม่แล้ว มาเด้อ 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 เฮ้ย หลับต่อ เปลี่ยนท่านอน เปลี่ยนนอนข้าง พลิกนอนข้างใหม่ค่ะ เออ เขาบอกว่านอนซ้ายแล้วก็นอนขวา นอนขวาแล้วก็นอนซ้าย หัวมันสิได้สวย เรียวๆ งามๆ ติ เนี่ย มา มาเร็ว มาเร็ว วาย นอนแลบลิ้นพี่น้อง เออ แม่ๆ เบิ่งเด้อ นอนแลบลิ้น เย้ย หลับต่อละจ้า ตาเบลอๆ ล่ะ หลอกล่อจั่งใดก็บ่ลุก เด็กน้อยฮู้ความคัก ฮู้ว่าพ่อเฮ็ดบ่ทันแล้วบ่ลุกดอก พ่อเปิดคอกออกไว้ ให้พ่อเฮ็ดประตูแล้วก่อนจั่งสิตื่นว่าซั่น เอ๊ะ เป็นตาคันละเด้อ แม่ๆ มาคันเด้อนี่ 2 เดือนแล้ว 2 เดือนเต็มวันนี้นะจ๊ะ แต่พ่อเพิ่นนอนดีตั๊วนอนเอาเนื้อเอาหนัง ครบ 2 เดือนแล้ว บรรยากาศก็เป็นใจนำหั่นล่ะค่ะ ฝนตกทั้งวัน ลมพัดเย็นวอยๆ ยะ ไฮยะ ตื่นแล้วกวนพ่อเลย ผวน ผวน เออ เฟียพ่อเลยเนาะ ผุ่นอ้อนเขา เฮ้ย หนูบ่ได้กวนเด้ หนูอ้อน ผุ่น <laughs> อุ้ยยะ ฮู้ความแท้ ปิดกั้นประตู ปิดไม้เรียบร้อยแล้ว จั่งค่อยตื่นเนาะ ใบข้าวเอ้ย ตามพ่ออย่างเดียวเลย เออ หนูนอนนานแล้ว ตื่นมาหนูก็หาเพื่อนเล่น นอนแบบสุดยอดมาราธอนเลยมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้นอนมาราธอนเลย นอนแบบมาราธอน ตอนเย็นก็ไม่นอนง่ายนะทีนี้ เฮ้ย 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 กวน กวนพ่อ กวนพ่อ อุ้ย เราได้ยินเสียงใครมา มองแมง มองแมง เฮ้ย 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 เสียงใครมา อุ้ย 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 เสียงใครมา พี่มิ่งมา ว้าว
บอดี้การ์ดมีนะครับ บอดี้การ์ดไปเลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว สุดหล่อ ลาลาลา มาหาพี่มิ่งได้ไหม ฮะ พี่มิ่งมาแล้ว พี่มิ่งมาแล้ว หี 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 เออ พี่มิ่งมา พี่คือบ่สนใจน้องแน่วะ พี่นี่ว่า เฮ้ยน่ะ มีเสียง
อยากจะสัมผัสพี่ด้วย
ขอเสียงแน่
หนูนางสาวพี่มิ่งค่ะ
ผุ่นมือหน่อย มือหน่อย
เห็นบ่น้องเห็นมือ
โอ้ย องค์แท้หัวหน้าเอ้ย องค์แท้ น้องอยากจับมือนำนั่น
จับมือหนูหน่อย
โอ้ยเนาะ องค์อีหลีว่ะ
ขอหัว
เออ
ตัวอะไรนี่วะ
น้องบ่ได้ย้านนะ แต่ว่าพี่นี่เป็นหยังคือบ่มาหาน้องวะ เออ
เน่ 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 มาแต่ผมตรงนี้ บ่ต้อง โอ้ยเนาะ
แซ่บเนาะแซ่บเฮียนพี่ปีเฮียนน้องเนาะ โอ้น้องฉี่ใส่หน้าเลยบาดนี้ เป็นได มิ่งเอ้ย
อายคนนี้เจ๊บ่อายเขาเลยบ่
บ่
โอ้ไม่อายเลยอะเป็นหญิง
ต่อหน้าแขกเลยว่ะ
เป็นสาวเป็นแซ่ไม่อายเลย
ความเจ็บปวดเนาะ
<laughs> หนูกำลังตื่นแหม
สาวอีกสองคนดิ
บ่ได้มาจ้า
เขามีเรียน มีกิจกรรม
คนน้อยมีกิจกรรมคนใหญ่กะเฮ็ดงานกลุ่ม
สมัครลูกเขยนะครับเด้อเลี้ยงช้างหลายพูดถึงครับ
<laughs>
ท่านใดอยากจะมีลูกชายก็มาสมัครกับพ่อเส
เอ้ย
ผมได้
เอ้ยมาเลยจ้า
หลังบ้านแล้วผ้าอาบน้ำไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากห่างกันไปเจออีกตัวนึง
บายเลยลูกบายเลยบายตูดเลยบายตูดพี่มิ่งเลย บ่หันหน้ามาบายตูดได้
จากไป
กำลังตื่นนอนก็เลยเป็นแบบเชอเชอแน่
คือบ่พี่มิ่งผ่านบ่
สวัสดีคุณแม่มิ้วอีกรอบนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะปีนพุ่นพุ่นจะปีนเฮ้ยขาหน่อยฮึบฮึบ
กำลังนอนมันนอนสามสี่รอบจนกำลังตื่นบรรยากาศดี
อากาศดีอากาศเย็น
นอนที่นอนโอ้เด็กเลยนอนที่นอน
เพิ่นนอนที่นอนล่ะเพิ่นอุ่นเพิ่นไปแล้วหัวหน้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะแม่ๆขอบคุณพี่มิ่งนะคะ ที่แวะมาเล่นนำน้องพุ่น
ไทยนี่ผมขึ้นมาหา